ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับ ผมไปช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะฮะก็หนีไม่พ้นเรื่องของน้ำมันเครื่องแน่นอนนะครับผมและอยู่บนโต๊ะนะครับก็คือน้ำมันเครื่องยี่ห้อ WIX Filters นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะฮะในวงการยานยนต์นะครับแต่แบรนด์ของเขานะครับแบรนด์ WIX Filters นะฮะก็อยู่คู่วงการยานยนต์มาอย่างช้านานแล้วนะครับผมซึ่งในเทปนี้นะครับผมขอเรียกว่า Wix เฉยๆนะฮะเรียก WIX Filters เนี่ยมันจะยาวไปเราก็ไม่ค่อยคุ้นหูกันด้วยนะครับผมตัวกรองของ Wix นะฮะที่คุ้นหน้าคุ้นตาเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะอันนี้packaging ของเขานะครับเดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกันนะฮะใครที่ใช้รถยนต์อยู่นะฮะหรือจะเป็นบิ๊กไบค์นะครับก็จะคุ้นเคยกับกรองที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่านี่คือกรองของ Wix นะฮะ มีหลากหลายรุ่นนะครับ ครอบคลุมรถยนต์นะฮะ รถบิ๊กไบค์เองนะฮะ หรือจะเป็นบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ ที่จำหน่ายอยู่ในบ้านเราเนี่ยเกือบครบทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราจะคุ้นเคยกันประจำนะฮะ แต่ตอนนี้นะฮะเขาก็มีการเปิดตัวนะครับ น้ำมันเครื่องของรถยนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเบนซินนะครับผม รวมไปถึงรถจักรยานยนต์นะฮะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันนะครับว่าแบรนด์ Wix เนี่ยเขามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ซึ่งแบรนด์ Wix เองนะครับก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ โดยแจ็ควิกนะฮะและพอลคอชอนะครับผมที่เมืองแกสโตเนียนะครับรัฐนอร์ทแคโรไลนาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมซึ่งในการเริ่มต้นผลิตกรองน้ำมันเครื่องของทาง Wix นะฮะก็จะมีแนวคิดนะครับว่าเราจะผลิตกรองน้ำมันเครื่องยังไงให้มันเปลี่ยนได้ง่ายนะฮะ ยานยนต์สมัยก่อนนะครับการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องทีหนึ่งก็อาจจะยุ่งยากนะครับซึ่งวิศวกรของ Wix เองนะครับก็ได้ทำการออกแบบกรองนะฮะจริงๆก็คือกรองปัจจุบันนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ Wix ก็ได้ผลิตกรองและจดสิทธิบัตรนะฮะกรองแบบนี้เรียกว่ากรอง spin-on นะครับผมเป็นการปฏิวัติวงการยานยนต์นะฮะในการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าใครที่เคยใช้อยู่ก็จะทราบกันอยู่นะฮะว่าไอ้กรองตัวนี้ก็แค่ขันเข้าไปที่แคมเครื่องนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็ขันออกมาธรรมดานะฮะทำให้การเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องของรถยนต์นะฮะทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถูกใช้มานะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับและจุดเริ่มต้นของ Wix นะฮะในวงการยานยนต์นะฮะก็เริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยริชาร์ดเพรตตี้นะฮะนักแข่งในตำนานของ NASCAR นะครับแนะนำกรองน้ำมันเครื่องของ Wix เอามาใส่ที่รถแข่งของเขานะฮะและภายใน สอง ปีเขาก็สามารถได้คว้าแชมป์ได้นะครับ สิบสาม สนามจากทั้งหมด สิบสี่ สนามนะครับในการแข่งขัน NASCAR นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะฮะที่ทำให้กรองของ Wix เนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองนะครับในการแข่งขันระดับโลกนะฮะแล้วก็สามารถที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์กลับมาได้นะครับและในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับทาง Wix เองนะฮะก็ได้เฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะฮะกับการผูกพันเกี่ยวกับวงการ Motor Sport นะครับได้ออกแบบโลโก้ใหม่ขึ้นมานะฮะเป็นโลโก้พิเศษถูกใช้ในการแข่งขัน เอ็น เอช อาร์ เอ โฟร์ วาย National นะครับที่สนามชาร์ลอตต์มอเตอร์สปีดเวย์นะครับและในปัจจุบันนะครับ Wix Filter เองก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทมันแอนด์ฮุมเมลซึ่งเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีของกรองนะฮะมีการส่งขายนะฮะฟิลเตอร์นะครับอันนี้เรียกรวมๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าทางบริษัทเองเขาก็ผลิตกรองหลายแบบนะฮะไม่ได้มีแค่กรองน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับมีการส่งออกฟิลเตอร์นะครับไปขายมากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลกนะฮะและฟิลเตอร์ทั้งหมดทุก line product นะฮะก็ถูกผลิตออกมาไม่ต่ำกว่า สอง องร้อยสิบ ล้านชิ้นต่อปีนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ของ WIX เองนะฮะก็มีทั้งกรองอากาศนะฮะกรองอากาศในห้องโดยสารนะครับกรองอากาศภายในอาคารนะครับรวมไปถึงพวกกรองเชื้อเพลิงนะฮะแล้วก็พวกระบบไฮดรอลิกนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะฮะรถยนต์ทั่วไปนะครับรถบรรทุกนะฮะเครื่องจักรอุตสาหกรรมนะครับและเครื่องยนต์ทางการเกษตรนะฮะก็เป็นการตอกย้ำของตัวแบรนด์เองนะครับว่าเขาเป็นผู้นำเทคโนโลยีด้านกรองจริงๆนะฮะผลิตกรองทุกอย่างเลยนะครับผมซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าจากที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยกินเวลามา แปดสิบ กว่าปีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำมันเนี่ยเขาก็ต้องเชี่ยวชาญไม่แพ้ใครนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นคงผลิตกรองน้ำมันเครื่องแบบนี้นะฮะมาอย่างยาวนานไม่ได้นะครับ และในส่วนน้ำมันเครื่องของรถจักรยานยนต์นะฮะมีด้วยกันหลายเกรดนะครับผมที่ผมได้มาทั้งหมดมีด้วยกันสามรุ่นนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้นะฮะของเขาที่มีจำหน่ายเนี่ยก็จะมีที่เป็นน้ำมันเกรดพื้นฐานนะครับก็จะมีชื่อว่า Moto อาร์ อาร์ นะครับและต่อมาก็จะเป็น Moto Hi-Tech นะฮะตัว Moto Hi-Tech ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องแบบกึ่งสังเคราะห์นะครับตัวต่อมาก็คือ Moto เอ็กซ์ สิบ นะครับตัว เอ็กซ์ สิบ ก็คือสังเคราะห์ร้อยนะครับน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์นะครับถ้าเป็นรถเกียร์จะใช้ชื่อว่า Moto นะครับผมส่วนรถ automatic นะครับจะใช้ชื่อขึ้นต้นว่าสกูตเตอร์นะครับส่วนที่เห็นอยู่บนโต๊ะนะฮะจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็น Moto XP นะครับอันนี้เป็นสังเคราะห์ร้อยแบบผสมเอเทอร์นะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะเอาจากขวดไหนก่อนดีเอาจากขวดนี้แล้วกันนะครับ Moto XP นะฮะก็ย่อมาจาก Extra Performance นั่นเองนะฮะแบรนด์ก็ยังเป็น WIX Filter อยู่นะครับผมและตรงนี้ก็เขียนอยู่นะครับว่ามี Ester อย่างที่ผมแจ้งนะฮะน้ำมันเครื่องกรุ๊ปห้าผสมอยู่นะครับผมมาตรฐานเป็น JASO เอ็ม เอ ทู นะครับแต่ที่กระป๋องก็จะไม่เขียนนะฮะว่าเป็น เอ พี ไอ อะไรนะครับน้ำมันเครื่องแบบสังเคราะห์ร้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็กซ์ สิบ นะฮะหรือจะเป็นตัว XP ท็อปสุดแบบนี้นะครับมาตรฐาน เอ พี ไอ คือ เอส พี นะฮะส่วนด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมไม่มีแจ้งนะฮะว่า เอ พี ไอ อะไรนะครับผมแต่ใน Data Sheet บอกว่าเป็น เอส พี นะฮะ พอพอครบคันนะฮะความจุ หนึ่ง ลิตรนะครับด้านข้างมีสเกลนะฮะแต่สเกลเขาจะไม่มีตัวระดับน้ำมันเครื่องบอกนะครับผมซึ่งตัว สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะฮะอันนี้ก็เพียงพอกับการใช้งานทั่วไปนะครับอีกขวดหนึ่งนะอีกขวดหนึ่งคือ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะฮะสำหรับผู้ที่ใช้งานหนักหน่วงนะครับหรือผู้ที่ต้องการจะเดินทางไกลนะฮะออกทริปอะไรพวกนี้ก็ขยับเบอร์ได้นะครับผมซึ่งเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ และ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะฮะฉลากเหมือนกันนะครับให้ดูขวดเดียวพอนะฮะ และอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือสำหรับสกูตเตอร์โดยเฉพาะนะฮะที่ขวดจะเขียนอยู่นะครับว่าเป็นสกูตเตอร์ XP นะฮะมีเบอร์เดียวนะครับเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมฉลากก็คล้ายๆกันนะฮะก็จะมีบอกอยู่ว่าเป็น JASO เอ็ม บี นะครับตรงรุ่นสกูตเตอร์โดยเฉพาะแล้วก็ plus Ether เหมือนกันเลยนะฮะพอพอครบครันเช่นเดียวกันและด้านข้างก็ไม่มีตัวเลขบอกนะฮะมีแต่ระดับน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับแต่ไม่มีตัวเลขบอกว่ามันเหลือเท่าไหร่นะฮะถ้าคุณเอาไปเติมรถที่ใช้ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะฮะก็ แนะนำว่าหาถ้วยตวงมาแล้วกันนะครับผมจะเป็นบีกเกอร์จะเป็นถ้วยอะไรก็ว่ากันไปนะฮะซึ่งสเปคโดยคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นสไลด์ให้ดูแล้วกันนะครับว่าคุณสมบัติเขาเป็นอย่างไรนะฮะเราเคยทำวิธีการอ่าน Data Sheet ไว้แล้วนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูนะฮะหรืออ่านไม่เป็นนะครับก็ไปดูคลิปเก่าของเราได้นะครับผมซึ่งตัวเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะฮะตัว Viscosity ที่ สี่สิบ องศานะครับจะอยู่ประมาณที่ เก้าสิบสี่จุดเก้าแปด นะครับผมส่วน Viscosity ที่ หนึ่งร้อย องศานะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าห้า นะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม Viscosity Index อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสังเกตไหม เอ พี ไอ เขียนอยู่ใน Data Sheet นะฮะแต่ที่ขวดไม่เขียนนะครับผมส่วนเบอร์ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับก็จะเป็นตามที่เห็นนะฮะ Viscosity ที่ สี่สิบ องศานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง นะครับส่วน Viscosity ที่ หนึ่งร้อย องศานะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับ Viscosity Index อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะฮะก็สูงขึ้นนะครับมาดูที่ตัวสกูตเตอร์กันบ้างนะครับตัวสกูตเตอร์นะฮะ Viscosity ที่ สี่สิบ องศานะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ นะครับส่วนที่ หนึ่งร้อย องศาอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ Viscosity Index อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมและจาก Data Sheet ที่ให้ดูกันไปนะครับคุณภาพก็ใช้ได้นะฮะเป็นน้ำมันเครื่องตัวใหม่ที่อยากให้ลองกันนะครับและวันนี้นะฮะเขาส่งมาให้ลองดูเราก็จะลองนะฮะเดี๋ยวผมเทให้ดูดีกว่าว่าเนื้อน้ำมันข้างในมันเป็นยังไงนะครับเปิดไปพร้อมๆกันนะฮะ โอ้แน่นใช้ได้นะครับ เปิดฝาออกมาเจออะไรบ้างเจอฟอยล์นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ต่อไปก็ถ้วยตวงนะครับผมเดี๋ยวผมเทให้ดูส่วนหนึ่งแล้วกันไม่คงมาเทไม่เยอะนะฮะ แล้วก็อ่ะเจาะมา ขอนิดนึงแล้วกัน อย่าเอาจมูกไปเจาะตรงๆนะอันตราย <laughs> กลิ่นมันคุ้นๆไว้ <laughs> กลิ่นหอมๆอ่ะบอกแค่นี้แล้วกันกลิ่นหอมๆนะครับอ่ะเทออกมาดูดีกว่าว่าเป็นยังไง อ้าวสีแดงไว้เฮ้ย ผมเทออกมาประมาณ หกสิบซีซีแล้วกัน ประมาณนี้นะฮะ เป็นน้ำมันสีแดงเว้ย <laughs> กลิ่นก็นะคุ้นๆสีมันก็คุ้นๆไว้ให้เดี๋ยวเก็บคนนี้กัน นะฮะ น้ำมันตัวท็อปสุดนะฮะของ WIX Filters สีประมาณนี้นะครับผม นะส่วนคุณภาพของน้ำมันนะฮะประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไรนะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับผมแต่จากสเปคที่ดูกันไปคร่าวๆนะฮะผมก็ว่าน่าจะโอเคระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะแล้วเขาแอบกระซิบนะฮะว่าราคาไม่สูงด้วยนะครับและเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับน้ำมันเครื่องอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับคุณต้องลองด้วยตัวของคุณเองนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจนกว่าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ